สวัสดีครับ AIS Play นะครับขอนำคุณผู้ชมมาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตบอลรายการ M150 Championship หรือว่าไทยลีก 2 ครับเป็นเกม Friday Night ครับระหว่างเจ้าบ้านนะครับตราด FC ต้อนรับการมาเยือนของเกษตรศาสตร์ FC นะครับในส่วนของผู้บรรยายอยู่กับเรา2คนนะครับผมชูศักดิ์วงทองดีและคุณวันกล้าขวัญแก้วครับรับหน้าที่บรรยายเกมของคู่นี้ครับ เอาครับผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมนะครับ เกษตรศาสตร์ครับ เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับโอ้โหทิ้งยาวมา เปิดเตะมุมเข้ามาครับนนทวัฒน์มงเคี้ยวออกมาได้ครับ ยังเป็นบอลของเกษตรศาสตร์ หยอดเข้าไปในเขตโทษอีกครั้งหนึ่งและได้มงลูกที่โอ้โห เกือบได้ประตูเหมือนกันครับทางฝั่งของทีมเยือน
ได้ลุ้นสกอร์อีกแล้วครับครอสมา จากฝั่งซ้ายนะครับครอสด้วยขวาไปเสาสองขึ้นโฉบหกแต่ว่ามันโดนปลายศีรษะนะครับ ทางโซโมคยอ
จิรพงศ์ ขนานเส้นมาเลยครับ จิรวัตรไปไม่ได้ครับต้องดึงจังหวะก่อน แล้วก็โยนเข้ามาลูกนี้ได้ขวิดด้วยครับแต่โดนไม่เต็มครับจังหวะจบลูกนี้ของทางเจ้าเปาโล
ครอสมา ก็ต้องขวิดบางๆแบบนี้นะครับแต่ว่ามันบางไปนิดนึง นี่ครับก็โดนมาร์กอยู่ด้วยครับพิงไว้นิดนึง แนวรับเกษตรศาสตร์ทำให้มงไม่ถนัดนักครับ
โตนนทวัฒน์ครับโยนข้ามไปเลยครับ โอ้แล้วสวนตูมเดียวครับ
มีวิถีบอลถูท่าทางจะดีนะครับนี่ครับยิงหัวตู้ไปนี่ ถ้าไม่มีตัวบล็อกนี่ไม่แน่เหมือนกันนะครับโอ้
โยนเข้ามาลูกนี้ได้หม่งด้วยครับโอ้โหแต่มันยังไม่เข้ากรอบนะครับจังหวะ โขกลูกนี้ครับ ตาอัว เปิดเข้ามาลูกนี้สกัดพลาดแล้วมาเข้าทางวาโทยิงเลยครับ ยังได้เป็นเตะมุมนะครับตลาด
คนเดียวครับ
เด่นกว่าป้าขยุนวูครับคู่เซนเตอร์แบ็กของเขาเปิดเตะมุมเข้ามาอีกครั้งหนึ่งและได้โขกด้วยครับโอ้โห ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับวาโด
กดไม่ลงครับนี่ครับกึ่งยิงกึ่งผ่านเหมือนเดิมครับวิ่งเข้าไปโขกตูมครับโอ้โหถ้าตรงกรอบก็ไม่น่าจะเหลือแล้วครับกระชากไปนี่เหมือนจะหลุดแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วจริงๆก็ยังเกี่ยวกลับมาแล้วยังบุกต่อทางตราด
เปิดเข้ามาแล้วได้โขกแล้วลูกนี้แล้วเป็นประตูเลยครับโอ้โหลูกนี้มงลงพื้นครับเจ้าเปาโลซาเลสครับยิงประตูขึ้นนำให้กับตราด FC ไปแล้วครับ
ก่อนเรียบร้อยครับตราด FC ขึ้นนำ 1-0 จนได้ครับช้านะครับ บอลนี่วางจากฝั่งซ้ายขึ้นไปทางขวาครับ ก็รู้เจตนาชัดเจนครับเปิดให้เพื่อนโขกแน่นอนเล็งให้ดีครับ แล้วก็นานๆครั้งจะเห็นแหมเขาขึ้นไม่ทันครับ โซโมคยอครับจังหวะนี้ตามมาประกบไม่ทันเลยครับแล้วก็ยืนโขกเหน่งๆครับ เรียบร้อยครับ
ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับตราด วาลโดลูกนี้ล้มลงไปผู้ตัดสินว่าอย่างไร
จะมีเหลืองแล้วครับเหลืองใบแรกของเกมมาแล้วนะครับเกมนี้ ก็เป็นของทางนนทวัฒน์รักอกครับ
แลกกับใบเหลืองครับในการทำฟาวใส่ทางวาลโดนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นลูกสองจาก จังหวะฟรีคิกของพรปีชายิงลูกนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับ ฟรีคิกครับระยะไกลของกัปตันทีมครับพรปีชาจารุนายครับซัดประตูที่2ให้กับเจ้าถิ่นครับทิ้งห่างไปแล้ว
จังหวะนี้สับแบบ หัวเต็มข้อเลยครับปัดแล้วโดนปลายมือด้วยนะครับแต่เอาไม่อยู่ครับด้วยความแรงของลูกนะครับ
ผู้เล่นของตราดนี่ก็ยัง ดักกันได้ดีครับวาลโด ลุยเข้ามาตรงกลางสนามแล้วเจอเตะล่วงลงไปครับโอ้โหผู้ตัดสินควักใบเหลืองให้เลยครับกับทางณัฐพล
นี่ครับโอ้โหเรียกว่าไปตัดสูงไว้ครับเลยหัวเข่าขึ้นไปด้วยนะครับ
สักหนึ่งประตูหรือไม่ครับ โยนเข้ามาแล้วได้มงด้วยโอ้โหแล้วยังไงลูกนี้มงซ้ำไปชนคานครับจังหวะมงของโตโต้ยังไม่ได้ประตูตีไข่แตกนะครับ
โอ้เกือบได้เลยครับเกษตรศาสตร์ครับแม่ท่านไล่มา 1-2 นี่สนุกเลยครับอย่างที่บอก โชคไม่ดีครับจังหวะนี้ จังหวะโขกโตโต้นี่ให้มันย้อยๆแล้วไปตกชนคานบนครับแล้วบอลกระดอนออกมาแล้วก็พุ่งปัดอีกครั้งหนึ่งนี่ครับท่ามงเขานั้นมงไม่ถนัดเท่าไหร่ครับโตโต้ครับมงให้ตรงกรอบไว้ก่อนแต่ว่ามันแหมน้ำหนักเกินไปนิดนึงครับเลยไปชนคานบน
พรปีชา ดึงหลอกครับไหลต่อมาที่สุอภรณ์ ให้มาตรงกลางเลยครับ เข้าซ้ายแล้วซัดลูกนี้ก็ยังไปตรงตัวผู้รักษาประตู
ดีเลยนะครับล็อกขวายิงด้วยซ้ายครับนี่ครับแหมสับเงื้อหลอกก่อนครับล็อกด้วยขวาแล้วก็สับด้วยซ้าย
และตอนนี้เกษตรศาสตร์ขึ้นมาที่ชาคริต ไม่มีเพื่อนเลยครับเนี่ยครับให้มาตรงกลาง ทางออกมาที่มงคลตัดสินใจเปิดเข้ามาลูกนี้ได้โขกด้วยครับโอ้โห แต่มันยังทำได้ไม่ดีครับจังหวะมงของพิษบู
ขึ้นจากฝั่งซ้ายจ่ายทะแยงมาขวาถึงมงคลครับไม่ต้องทำอะไรแล้วครับเห็นเพื่อนเติมมาครอสเสาสองเลยครับ
นนทวัฒน์ เปิดเข้ามาโตโต้เก็บบอลได้ครับในกรอบเขตโทษจะพลิกยิงเองยังไม่ได้ย้อนคืนกลับมาให้เพื่อนป่าลูกนี้ไปชนคานครับโอ้โหยังไม่ได้ประตูพิษบูอีกครั้งหนึ่งก็เจอสกัดไว้ได้ครับในจังหวะสุดท้าย
และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่แปรคืนหลังเน้นๆแล้วจะเน้นทางแล้วนะครับเอาชัวร์ๆแล้วแต่ว่าก็ยังอุตส่าห์ไปชนคาน
และจะมีโอกาสได้เปิดลูกนี้ ยังไม่โยนครับ แล้วก็โยนมาเท้าซ้ายพรปีชาดึงบอลลงแล้วซัดเข้ามาน่าจะได้ประตูหรือไม่ไม่ได้ครับโอ้โหจังหวะยิงโล่งๆของสารวุฒิทองโกดไปตรงผู้รักษาประตูครับ
ตราดก็แข็งเหมือนกันนะครับ นี่ก็ทำยังไงก็ไม่ได้ครับเม็ดสามนี่ง้างแล้วง้างอีกโอ้โหเกือบ1 นาทีครับ โอ้คิดนานไปนิดนึงครับพรปรีชา
พรปีชา ไหลขึ้นหน้ามาที่สราวุธ จะใช้ความเร็วแล้วครับสราวุธทองโกดมีตาอัวประคองให้อยู่ตรงกลางแล้วก็น่าจะเรียบร้อยครับลูกนี้โอ้โห ประตูที่3ของตราดเอาจนได้ครับทางตาอัวดอสซานโตสครับ นี่ครับการขึ้นเกมของตราดทางขวาครับ ใช้ความสดของสราวุธครับลากจี้ขึ้นหน้ามาแล้วก็เปิดเข้ามาตรงกลางให้ตาอัวยิงเข้าไป
เป็นประตูที่3ครับของตะวันฤดูกาลนี้นะครับ ยิงลูกนี้แหม <laughs> คนเดียวโล่งๆ ให้ชนคานเข้าอีกนะครับ
บอลยังอยู่ในการครอบครองของเจ้าบ้านแล้วทิ้งมาอีกครั้งหนึ่งก็ยิงโดนไม่เต็มครับสราวุธ โอ้แล้วก็จบเกมไปครับเป็นชัยชนะของเจ้าถิ่นนะครับตราด FC เอาชนะเกษตรศาสตร์ไปได้ครับ3-0